โยสวัสดีชาว Summoners War นะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำ trick เล็กๆ น้อยๆสำหรับการปลุกขั้น 2 ของ monster นะ อ่ะ ก่อนอื่น นี่ก็คือ monster ปลุกขั้น 2 ที่ผมเตรียมมา มันจะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ เป็นเจ้า ไอตัวอย่างนี้ที่มันสามารถปลุกขั้น 2 ได้ เผื่อใครไม่รู้จักตัว monster ปลุกขั้น 2 นะครับ มันก็คือมอนที่มีดาวส้มเป็นอย่างนี้ มันจะมีมอนบางประเภทครับที่มันจะเป็นมอนธรรมดาที่เราหามาใช้ได้ และมันยังเป็นมอนที่มีสิทธิพิเศษในการปลุกขั้น 2 ได้ด้วย อย่างเจ้าลาออกอย่างเงี้ย ไม่ก็เจ้าโคล จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ เวลามันปลุกขั้นแรกเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ แต่พอปลุกขั้น 2 มันจะหน้าตาเท่ขึ้นอย่างนี้ ซึ่งไม่ใช่มอนทุกตัวที่ทำได้นะฮะ เวลาปลุกขั้น 2 เนี่ย อันนี้เป็น feature ที่เกมเขาเพิ่มมาภายหลังนะฮะ ก็เพิ่มมาได้หลายปีแล้วล่ะ นี่เราจะมาปลุกขั้น 2 ตรงหลุมมิติที่มันจะอยู่ประมาณนี้ มันจะเป็นสิ่งก่อสร้างที่เป็นประมาณนี้นะฮะหลุมมิติ เผื่อใครเพิ่งเล่นใหม่ผมเลยต้องอธิบายเพิ่มนะ ซึ่งพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะปลุก monster ขั้น 2 ในหลากหลายประเภทได้ อินุกามิ กิฟฟอนหมีนักรบประมาณนี้ แล้วก็มีอีกหลายหลุมมิติเลย ซึ่ง เวลาปลุกหลุมมิติให้เวลาเราจะปลุก monster เนี่ย มันก็ต้องไปฟาร์ม EXP พิเศษใช่ไหม ก็คือต้องไปฟาร์มตรงนี้ต้องพาเราออกไปฟาร์มชั้น 5ประมาณ 90 กว่าครั้งถึงจะมีสิทธิ์ปลุกขั้น 2 ได้ มันจะเป็นประมาณนั้น ทีเนี้ยสิ่งที่ผมจะแนะนำในคลิปวิดีโอเนี่ยก็คือ trick การปลุกขั้น 2 ให้ได้โดยมีประสิทธิภาพนะสำหรับผมเอง ผมไม่รู้จะเรียกมันยังไงเหมือนกัน ก็คือ monster ปกติอ่ะอย่างถ้าเป็นแฟนอย่างเงี้ย มันเป็น monster แค่ปลุกแค่ขั้นแรกใช่ไหมถ้าแฟนอยากจะ มี level up skill ซึ่งก็คือไอ้ตรงนี้ level up skill ตรงนี้เต็มเนี่ยแฟนจะต้องกิน monster ตระกูลเดียวกันกับแฟน แฟนก็คือแฟนต้องกินแฟนด้วยกัน ไม่ก็กิน monster ที่เป็นตระกูล fairy มันถึงจะสามารถปลุกขั้น 2 ได้ เอ้ยไม่ใช่ดิไม่ถึงจะสามารถ up skill ได้ อยู่ตรงไหนนะ เดี๋ยวผมจะให้ดู อย่างผมอยากจะปลุกลาพิษอย่างเงี้ย ลาพิษของผมเนี่ย มันเป็น monster ปลุกขั้นแรก ใช่ไหมที่มันยัง level skill ยังไม่เต็ม ถ้าผมอยากจะเอาลาพิษมาปลุกมา up skill เพิ่มเติมเนี่ย ผมก็ต้องมากดดูในคลัง แล้วผมก็จะเห็นว่า ถ้าผม กดให้ลาพิษกินลาพิษด้วยกันเนี่ย หรือไม่ก็ตระกูลอัศวินเวทมนต์ด้วยกันเนี่ย จะเป็นลาพิษปกติ หรือว่าจะเป็น แอตตาเนี่ย มันก็จะสามารถ up skill ได้ มันจะมีไอคอนที่ขึ้นว่า skill up ตรงนี้ให้อยู่ มันจะขึ้นบอกประมาณนั้น แต่ว่ากับ monster ปลุกขั้น 2 มันไม่ใช่อย่างนั้น monster ปลุกขั้น 2 เนี่ย ขั้นตอนการ up skill มันจะยุ่งยากหน่อย เพราะว่ามันจะต้องกิน monster ตระกูลเดียวกัน อย่างเจ้าลาออก ตัวเนี้ยของผมยัง skill ไม่เต็มใช่ไหมหากผมอยากจะทำให้ monster ดาวส้มเนี่ยมันมี level skill เต็มเนี่ย ผมก็ต้องให้มันกินลาออกด้วยกัน อย่างคุณจะเห็นปะ เนี่ยผมก็ต้องกินลาออกด้วยกันมันถึงจะ level skill ขึ้น1 skill ต่อ1ตัว ซึ่งมันถือว่าเป็นอะไรที่ยุ่งยากมาก เพราะว่ามันก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่หรอก เพราะว่ามันหมายความว่าเราต้องมาที่นี่แล้วก็เอา monster ปลุกขั้นแรกธรรมดาเนี่ยมาปลุกขั้น2เรื่อยๆเพื่อสะสมเป็นอาหารให้ monster 1ตัวของเราที่เป็นตัวหลักเนี่ยกิน มันจะเป็นประมาณนั้นมันถึงจะสามารถ up skill ได้ บางคนเขาเลยหลีกเลี่ยงกันนะเขาเลยจะใช้เดวิมอนแทน เดวิมอนเนี่ยก็คือเป็นวัตถุดิบการ up skill นะที่ให้ monster ตัวไหนกินเพื่อ up skill ก็ได้ บางคนก็แนะนำให้ใช้ตัวนี้นะฮะแต่ว่าผมจะไม่แนะนำอย่างนั้น เพราะว่าผมคิดว่าเดวิมอนมันมีค่าเกินกว่าจะให้พวก monster ขั้น2กินนะฮะ อันเนี้ยมันควรเอามาให้แค่ monster 5ดาวที่หาตัว up skill ยากมากินเท่านั้นนะ ผมเลยไม่อยากแนะนำอย่างนั้น อย่างวิธีที่ผมจะ มันก็แล้วแต่แหละว่าใครจะทำยังไง แต่ว่าวิธีที่ผมอยากจะแนะนำจริงๆก็คือทำอย่างนี้ ผมจะมีคุณจะเห็นใช่ไหมว่าผมอ่ะจะมี monster เตรียมปลุกขั้น2ไว้เยอะเลย จะมีหมีนักรบ มี fairy มีฮาปุ มี อะไรต่อมีอะไร ซึ่ง ไอ้พวกนี้ แน่นอนว่าไอ้พวกเนี้ย level up skill มันเต็มหมดแล้ว ก็คือเกือบเต็มหมดแล้วล่ะ มีเป็น10 10ตัวแล้วล่ะ วิธีที่ผมจะทำก็คือผมจะทำอย่างนี้แหละ อย่างถ้าผมอยากจะปั้นหมีนักรบสักตัวหนึ่งมาเล่นเนี่ย อย่างถ้าเป็นหมีนักรบลมอย่างเงี้ย ผมก็จะปลุกขั้น2ตัวหลักมาตัวหนึ่งแล้วก็ให้ที่เหลือเนี่ยมาปลุกเตรียมเป็นขั้น2เพื่อให้หมีนักรบตัวหลักเนี่ยกินเป็นอาหาร ผมจะทำอย่างนั้น ทีเนี้ยผมก็จะได้ level up skill มาโดยที่ไม่ต้องใช้เดวิมอนแล้ว อันนี้คือผมมองว่ามันมีประสิทธิภาพดีนะ เพราะว่าเดวิมอนมันเป็นของที่จำเป็นมาก อย่างผมเนี่ย จะประหยัดเดวิมอนมากเลยนะ อย่างตอนนี้ผมก็มีเดวิมอนใช้ 68 ตัวใช่ปะ ผมเล่นมาจนถึงขนาดนี้มีเดวิมอนดอง 68 ตัว จริงๆที่แรกมีมากกว่านี้แต่ว่าใช้ไปหน่อย แล้วก็ผมก็มีมอน 5 ดาวอยู่เยอะเลย ถ้าที่ผ่านมาผมใช้เดวิมอนของผมเนี่ยอัพให้ตัวปลุกขั้น 2 กินนะผมก็คงไม่มีเดวิมอนเหลือให้ตัว 5 ดาวที่ผมเตรียมจะเอาไปเล่น RTA พวกนี้ ผมก็เลยประหยัดเดวิมอนไว้ ถึงแม้มันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะกับการเอาไอ้จี้ส้มอย่างเงี้ย เอาไอ้จี้ส้มที่มาเราได้มาน้อยนะแต่ละสัปดาห์มาอัพขั้น2รัวๆเนี่ยแต่ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่คุ้มค่าที่สุดนะ มาเดี๋ยวทีนี้เรามา อัพมอนเราเป็นขั้น2รัวๆกันนะฮะ โดยผมจะไประเบิดในแนว 1050 ของเซิร์ฟยุโรปนะไอ้เซิร์ฟ global มีใครเล่นอยู่เซิร์ฟ global มั้งครับ นี่แต่ละสัปดาห์ที่ผมหมั่นเพียร ปลุกมาเรื่อยๆ โดยที่ไม่เอาจี้ส้มไปฟาร์มรูหรือทำอย่างอื่นเลย เป็นไงกันบ้างวะมันจะออกมาเป็นภาพยังไงวะ <laughs> ปลุกรัวๆครับปลุกรัวๆ ไหนโทเซฟผมยังมีไอ้พวกนี้ที่ level skill ยังไม่เต็ม ผมไม่รู้มีหมีผมพอหรือเปล่า มันต้องใช้ตัวธรรมดากินประมาณเท่าไหร่13หรออันนี้มันต้องแบบว่า level skill ในการปลุกขั้นแรกมันต้องเต็มก่อนนะครับถึงจะทะลุไปขั้น2ต่อได้ ก็จะเหลือเศษเป็น2ตัวที่ level up skill ปลุกขั้น2เต็มแล้วแต่ขั้นแรกยังไม่เต็มทีเนี้ยพอได้มาตามนี้แล้วผมก็จะให้มันกินกันเองเพื่อ up skill ได้เลยเว้ยแต่ว่า ทำแบบนั้นมันจะยังไม่คุ้มเท่าไหร่ถ้าจะคุ้มสุดๆเนี่ยเราต้องแบบทำให้มันเป็น6ดาวด้วยเอ๊ะใช้คำยังไงดีวะ แบบว่าถ้าคุณเล่นมาพักหนึ่งอ่ะจนคุณมี monster 6ดาวครบแล้ว monster 6ดาวที่คุณจะใช้ผ่านใน content ต่างๆเนี่ยอันนี้ก็คือ monster 6ดาวประมาณ50ตัวนะครับที่ผมใช้เล่นในทุก content ที่ผมเล่นมาเลย ว่าไงดีล่ะคือมันจะมี content ต่างๆให้ทำตอนต้นเกมใช่ปะมันจะมี content ห้วงอเวจี ห้วงอเวจีถ้ำมังกรป้อมยักษ์เนโครโพลิสโถงวิญญาณป้อมปราการเหล็กโถงพิพากษามี dungeon ธาตุ dungeon artifact อะไรพวกนี้มันจะมี content เริ่มต้นให้เราเล่นเยอะแยะซึ่งไอ้พวกนี้มันต้องใช้เท่าที่ผมลองทำมานะผมลอง list มามันก็ต้องใช้ monster ประมาณ50ตัวแหละกว่าจะเล่นจบทุกอย่างได้อันเนี้ยผมปั้นมาครบเรียบร้อยแล้ว ผมไม่จำเป็นจะต้องมีปั้น monster 6ดาวอะไรเพิ่มเติมนะนอกจากตัวที่ผมอยากจะปั้นมาเล่นนู่นเล่นนี่นะ เพราะงั้นน่ะ ด้วยความที่ผมมีทรัพยากรพร้อมอย่างเงี้ยผมมีเดวิมอนสำหรับการปั้นมอน6ดาวเพิ่มเติมแต่ว่าไม่ได้ใช้เนี่ยผมสามารถเอามาอัพให้เจ้า monster อาหารปลุกขั้น2พวกนี้ได้ หรือแม้ก็จะเป็น scroll ก็ได้เป็น scroll ขาว อย่าง scroll ขาวที่ผมรวบรวมมาเนี่ย ตอนนี้มีเท่าไหร่แล้วเดี๋ยว ตอนนี้ผมมีประมาณเกือบ 20,000 นะฮะมี 1,000 19,000 กว่าๆนะเกือบ 20,000 ผมสามารถ summon พวกนี้มาเป็นวัตถุดิบในการทำ6ดาวได้โดยผมจะทำแบบ ทำเอาวัตถุดิบมาทำ6ดาวพวกนี้ให้เจ้า monster พวกนี้นี่แหละ สาเหตุว่าทำไมต้องทำอย่างนั้นใช่ไหมเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้ก็คือที่ผมจะใช้เป็นเจ้าอาหารนะครับหมีตัวนี้ ผมจะใช้มันเป็นอาหารผมไม่ได้จะใช้มันเล่นอะไร แค่แบบจะเอามาให้ตัวอื่นเขากินแต่ผมจะปั้นให้มันเป็น6ดาวก่อน เพราะว่าถ้าผมปั้นเป็น6ดาวเนี่ยผมจะได้จี้ส้มมาด้วยเห็นปะคือจี้ส้มเนี่ยมันจำเป็นต่อการฟาร์มครับบางทีอ่ะถ้าผมไม่มีเพชรเหลือแล้วอะถ้าเพชรแดงผมหมดอะ ไอเพชรแดงมุม มุมซ้ายมุมขวาบนที่คุณเห็นอยู่ตรงเนี้ย ถ้าผมหมดมันแล้วผมก็ไม่สามารถซื้อจี้ส้มได้ต่อเนี่ยผมก็ต้องหาวิธีอื่นมาเติมจี้ส้มของผมซึ่งวิธีหนึ่งก็คือการปั้นเจ้า monster พวกนี้มาเป็น6ดาวเพื่อลายๆไป อ่ะ คือผมจะปั้นมาเป็น6ดาวเฉยๆเพราะว่า ไอ้วิธีการทำ monster เป็น6ดาวเพื่อเอามาเป็นจี้ส้มเนี่ยเอ้ยเอามาเป็นจี้เหลืองเนี่ยมันก็มีมานานแล้วล่ะแต่ว่าเราจะติดปัญหากันตรงที่แบบถ้ามันปั้นมาเป็น6ดาวเรื่อยๆแล้วเนี่ยเราไม่รู้จะเอามันไปเก็บไว้ตรงไหนถ้าเรายังมี monster ไม่ครบเนี่ยเราก็ทำ monster ที่เรายังไม่มีเนี่ยเป็น6ดาวได้ แต่ว่ามันก็จะอยู่ในคลังแล้วใช่ไหมเราก็ใช้อยู่ตลอดแต่ว่าถ้าเป็น monster ที่มันเอามา ปั้นเป็น6ดาวเพื่อเอาจี้ส้มเฉยๆเนี่ย ถ้าเราปั้นมาเรื่อยๆสุดท้ายมันก็จะเต็มคลังใช่ไหมแล้วบ้านเราก็จะรก เพราะงั้นเนี่ย ผมเลยเอาวิธีนั้นเนี่ยมาใช้กับ monster ที่มันจะเป็นอาหารพวกนี้คือยังไงสักแป๊บนึงอะเดี๋ยวมันก็หายไปอยู่แล้วอะ ผมเลยไม่ได้ ซีเรียสอะไรมาก เพราะว่ามันก็ดีใช่ไหมการที่เรามีจี้เหลืองมาฟาร์ม หา rune อะไรเพิ่มเติม ไม่รู้สิผมอาจจะใช้คำอะไรกำกวมแล้วไม่ถูกนะครับขออภัยด้วย ไอ้เรื่องนี้มันซับซ้อนแล้วผมก็ อธิบายไม่เก่งเท่าไหร่ เราเป็นคนอย่างนี้ก็ยังจะหน้าด้านทำ YouTube นะครับ ไม่รู้คิดอะไร <laughs> อันนี้ผมตั้งให้มันกินผิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ปกติผมจะตั้งให้มันกินแค่2ดาวเนี่ยวะอันนี้มากิน3ดาว ต้องตั้งการเลือก monster อัตโนมัติดีๆนะครับ เราก็จะเลือกแค่มอน1 ถึง 2ดาวที่เป็น3ธาตุหลักเท่านั้น ส่วน3กับ4ดาวขึ้นไปแล้วก็ เป็นแสงมืดเนี่ยไม่เอา อะไรประมาณนั้นใช่ป่าวะเมื่อกี้ผมอธิบายถูกป่าวะ มันก็จะบอกว่า monster ที่มีตามเงื่อนไขไม่พอใช่ไหม ก็ไม่เป็นไรครับเราก็ อัญเชิญมาเพิ่มจาก scroll เป็นหมื่นของเราเนี่ยถ้าเล่นมาเรื่อยๆมันจะมีกิจกรรมมีอะไรให้คุณแลก scroll ขาวนะฮะอย่าลืมแลกครบตามโควต้าของตัวเองนะ แล้วก็จะได้พวกนี้มาเป็นวัตถุดิบในการทำ monster 6ดาว เหลือทิ้งเหลือใช้ monster 6ดาวกินทิ้งกินขว้างแล้วเราก็จะได้จี้เราก็จะสามารถแปรรูปมันเป็นจี้เหลืองมาฟาร์มต่อ ผมควรจะเรียบเรียงคำพูดก่อนทำคลิปวิดีโอนี้ป่าวะผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบสำคัญแล้วต้องอธิบายดีๆนะแต่ว่า กูก็เป็นซะอย่างเงี้ย <laughs> ไม่คิดแล้วก็ทำเลย ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมีเป็นหมื่นครับกดไปเถอะ ยังไงไอ้ scroll ขาวมันก็ล้นอยู่แล้วนะเอามาใช้ให้มันเกิดประโยชน์เป็นจี้ส้ม เพื่อการลงทุนในอนาคตยังจะดีกว่าเยอะเลยจะเก็บไว้ทำไม มอน6ดาวผมก็ทำมาเต็มตามโควต้าที่จะใช้เล่นทุกคอนเทนต์ได้แล้ว แล้วก็เอามาลายๆให้ถ้าใครแบบ ยังไม่มีจี้อะไรฟาร์มก็เอาไปทำตัว ที่ต้องใช้ให้ครบโควต้าก่อนก็ได้นะครับไม่รู้จะใช้คำยังไงแต่ว่าคุณอาจจะมีตัวที่จะใช้ฟาร์มอะไรเยอะอย่างเงี้ย มี5ดาวมี6ดาวมี5ดาวมี4ดาวที่จำเป็นต้องใช้ก็เอาพวกนั้นให้ขึ้น6ดาวก่อนนะครับค่อยมาทำอย่างนี้ ให้เอาให้ครบตามจำนวนที่ต้องใช้อ่ะ แบบว่าอย่างคุณมีแผนจะใช้ monster 40 ตัวในการเคลียร์ content ต้นเกมให้หมดฮะไอ้40 ตัวนั้นก็ต้องเป็น 6 ดาวให้เกลี้ยงก่อน คุณเข้าใจใช่ไหม โอเค นี่พอมาถึงขนาดนี้ คุณจะเห็นว่าสิ่งที่ผมมีคืออะไร สิ่งที่ผมมีก็คือจี้ส้ม มหาศาลที่ผมจะใช้ฟาร์มได้อีกต่อเนื่องหลายวัน ไม่หลับไม่นอน <laughs> แล้วเมื่อกี้มีหมีถูกอัญเชิญเข้ามาอีก แล้วก็ใส่ไปเพิ่มครับ ไอตัวที่มันพร้อมจะปลุกเหลือเป็นเศษๆก็ อัพง่ายๆอยู่ แล้วก็ขาวด้วยมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ เก็บไปเยอะๆ เรียบร้อย บีจี้ส้มขนาดไหนกัน วู้ เราฟาร์มได้อีกหลายวันเลยนะเนี่ย ประหยัดเพชรส้ม เอ้ย เพชรแดงไปได้มากครับ เอ้ย เหลือไอ้ตระกูลแฟรี่ ทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นวะ โดยไอ้ตัวไหนที่มันยังปลุกไม่เสร็จเนี่ยแล้วผมจะคัดว่าเดี๋ยวจะเป็นอาหารเนี่ยผมจะเอามาใส่ไว้ในอันนี้สิ่งก่อสร้างเนี้ย ที่มันเป็นคลังเก็บ monster รูปดาว5แฉกอย่างเงี้ย ผมจะ กดมันใช่ไหมมันจะมีหมวดทั่วไปอยู่ อันนี้ผมจะเก็บไว้อย่างเงี้ย เพื่อรอว่าเดี๋ยวไอ้พวกนี้ต้องปลุกในอนาคตปลุกขั้น2ในอนาคตก็จะมาเก็บไว้แยกกัน ส่วนมันจะต่างกับคลังหลักที่มันจะ เก็บ monster ซ้ำกันได้นะไอ้คลังเมื่อกี้จะเก็บ monster ซ้ำกันไม่ได้ซึ่งมันเหมาะจะเอามาวางไว้เป็นตัวที่รอปลุกขั้น2เลยในหมวดทั่วไปเนี่ยนะฮะ มาทีนี้ก็ถึงเวลาใช้พวกมันกินแล้วครับ ถึงเวลาที่พวกมันต้องกลายเป็นอาหารแล้วมาดูพี่วูบน้ำของผมพี่วูบน้ำวิกอของผมเนี่ย skill เขายังขาดอีก5ใช่ไหมครับ ขาดอีก5ไออาหารไอคอมทูอัพอย่ามาอัปเดตเกมตอนนี้ ไออาหารที่เขาทำมาเนี่ยถ้าเราปล่อยไว้มันจะรกคลังครับ นี่ มันเป็น6ดาวแล้วเราเก็บไว้ก็รกคลังเปล่าๆต้องมาบริหารออกไปเขาเรียกว่าไงวะต้องเรียกว่าระบายออกไปอ่ะ ไปเลยไปก่อนลูกพ่อ skill หนูต้องครบ5ลูก <laughs> ต่อไปก็ลูกคอลีนของผมลูกคอลีนของผมเนี่ยเป็นฮาปูไฟนะที่อยู่กับผมมาตั้งแต่แรกๆเลยน้องได้อัปเดตเป็นขั้น2แล้วแต่ skill ยังขาดอีก5วันนี้แหละที่หนูจะได้พังอาจลูก กินพวกแม่งไปให้หมดลูก <laughs> ไม่รู้คุณเห็นปะแต่ว่า skill มันเต็มแล้ว แล้วนี่ลามาฮาน้องผม skill 1เขายังไม่เต็ม skill 1ยังไม่เต็ม กินแม่งลูกกินลาออกตัวนั้นซะ เพิ่มพลังของนาย ว่าไป Summoners War ก็เกมเอาจริงๆมันก็ dark เหมือนกันนะเนี่ยต้องกินเพื่อนต้องกินพับพวกเพื่อแข็งแกร่งขึ้น มาแล้วดาเลียนเป็นมอนยืนเฉยๆนะฮะพี่ดาเลียน มอน meta ตั้งแต่สมัยนู่น พอตก meta ไม่มีใครใช้กันก็มีปลุกขั้น2มาให้ปั้นกันอีก พี่ดาเลียนนะฮะ เขามี ไอ้นี้ลอย skill เต็มเก็บไว้ใช้งานครับ ทีนี้ตัวที่จะกินก็คือตัวที่เพิ่งปั้นมา แกเขาเพิ่มจี้เขา มา6ดาวพร้อมจี้600จี้เหลืองตัวละ200ให้ผมแล้วเขาหมดประโยชน์แล้วครับ <laughs> แหมแล้ว skill เมื่อกี้นะฮะ skill ลงแค่ skill 1อย่างเดียวเลยนะ skill 2ไม่ลงเลยนะโอ้โห เนี่ยต้องทำเพิ่มอีก ส่วนตระกูลฮาปูนะครับไม่เด็กตระกูล fairy หรือไง อันนี้ยังเหลือไซเลนนะฮะฮาปูไฟ ฮาปูไฟที่ skill ยังไม่เต็มเนี่ยต้องไปทำเพิ่ม แล้วก็จะมีตระกูล fairy ที่ทำมานะฮะ ตระกูล fairy มี อะไรบ้างเนี่ย ที่แรกก็มี fairy ไฟนะฮะ น้อง fairy ไฟที่ skill เต็มไปเรียบร้อยแล้ว มี fairy น้ำ fairy น้ำเห็นมันน่ารักดีเลยทำมา skill ก็เต็มแล้ว น้องนิวนะ อีกตัวที่จะปั้นมาเป็น fairy น้ำแล้วกัน fairy น้ำ นี่ เดี๋ยวทำเป็น6ดาวให้นะ น้องอิลูเซีย อิลูเซียเนี่ยเป็นมอนที่อยู่กับผู้เล่นทุกคนมาตั้งแต่ต้นเกมเลยมั้ง เพราะว่ามันเป็นมอนแจกตอนต้นนะมันจะเป็น summon แรกหรือเปล่า summon แรกที่ NPC มันแจกมาให้ หรือไงเนี่ยแหละ ขึ้น6ดาวลูก เดี๋ยวพ่อพาไปเล่น RTA <laughs> ก็กินแม่งเลย กิน3ตัว น่าจะยังไม่พอหรอก แต่กินกินไปก่อน skill มันต้องการ5ตัว ส่วนตระกูลหมีนักรบนะครับธาตุมืดเนี่ยผมปั้นมาตั้งแต่แรกๆเลย skill มันเต็มอยู่แล้ว ส่วนหมีไฟผมมี3หมีลมมี7ใช่ไหมที่ปลุกขั้น2มา มันมากพอให้ ปั้นใช้ได้2ตัวเลย ผมจะทำตัวหลักอย่างเงี้ย ทีนี้ก็หมีไฟก่อนเลย หมีไฟเนี่ยครับตัวหลักต้องการ skill 5 skill 1 2 3 4 5ชื่ออะไรลูกเออร์ซ่า เออร์ชา นี่ไม่รู้ว่าไปใช้เล่นอะไรแต่น่าสนุกดี แล้วก็หมีลมนะฮะ ลามากอสใช่ไหม กินพวกเดียวกันลูก เพื่อ up level skill ให้เต็ม <laughs> เหลืออะไรอีกวะเหลืออะไรอีก ไม่เหลือแล้วครับอาหารเดี๋ยวต้องไปทำเพิ่มแล้ว ครับนั่นแหละถ้าคุณมีในกิจกรรมต่างๆในแต่ละรอบอ่ะเขาจะแจกอย่างนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูอย่างร้านอย่างเงี้ย ไอ้ข้างล่างตรงเนี้ยมันจะ มีแจกให้แลกของไม่จำกัดใช่ปะซึ่งไอ้ของไม่จำกัดเนี่ยหากซื้อครบตามจำนวนใดจำนวนหนึ่งในราคามันจะเพิ่มจนเราไม่คุ้มที่จะเอาเงินไปเสียเพื่อซื้อมันเพิ่ม นะเห็นไหมเขาก็บอกอยู่ว่าเหรียญกิจกรรมราคามันจะเพิ่มขึ้น12อันทุกครั้งที่ซื้อครบ10อันนะถ้าซื้อไป10อันเนี่ยราคาก็จะค่อยๆกระโดดขึ้นไปเรื่อยๆพอเราซื้อถึงจำนวนหนึ่งเนี่ยมันก็จะไม่พอดังนั้นน่ะพอหากคุณซื้อจี้ส้มครบแล้วเนี่ยคุณปีกตัวมาซื้อตรงสกอร์ขาวก็ดีนะฮะมันก็พอจะใช้ทำอะไรประมาณนี้ได้อยู่แค่มันอาจจะมีวิธีซับซ้อนหน่อยกว่าจะแลกไปต่อยอดมาเป็นจี้ส้มอีกก้อนหนึ่งได้ แล้ว ก็มีของอื่นให้เลือกซื้อตามสะดวกนะก็จัดสรรเหรียญที่มีให้คุ้มค่านะครับทุกคนอันนี้ผมก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนี่แหละ แล้วก็ขออภัยด้วยนะวันนี้ ว่าไงดีเหรอผมไม่ได้ทำคลิปวิดีโอนานแล้วเวลาพูดอะไรมันก็น่าจะกำกวมแล้วก็ไม่ได้เรียบเรียงอะไรหน่อยขออภัยด้วยนะครับ อาจจะต้องใช้หลายวันแล้วต้องกลับมาทำคลิปสักหลายวันแล้วกว่าจะกลับมา พูดอะไรรู้เรื่องตามปกติได้เอ๊ะปกติผมพูดรู้เรื่องป่าวะ ไม่รู้สิ <laughs> ไม่รู้โอเคครับไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย แล้วก็ Discord เรามีชุมชนนะฮะเดี๋ยวฝากไว้หน่อยก็วิธีเข้าร่วมก็อยู่ใต้คลิปวิดีโอนะมันจะเป็นแพลตฟอร์มที่เหมือนแบบเราสามารถสร้างเซิร์ฟเวอร์อะไรของเราก็ได้แล้วผมก็ทำเป็น เหมือนห้องสมุดอะที่ผมจะเอาไกด์ทั้งหมดที่ผมเคยทำมาวางไว้ ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้อธิบายสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ ก็มันจะมีช่องแชทช่องอะไรต่างๆที่ผมเอามาวางเอาไว้นะเวลาคุณเข้ามาครั้งแรกเนี่ยมันก็จะมี หน้ากฎที่ผมจะเขียนอะไรไว้ว่าต้องทำอะไรบ้างในนี้ ก็เป็นอะไรง่ายๆครับไม่มีอะไรมากไม่ต้องสนใจก็ได้แล้วก็จะมีช่องแชทที่เราใช้คุยเรื่องทั่วไปนะฮะจะมีห้องคุยเสียง เดี๋ยวเอานี้ขึ้นมาได้ไหม โอเคจะมีห้องคุยเสียงแล้วก็จะมีหมวด Summoner War นะที่ผมจะเขียนว่าตำหนักผู้อัญเชิญ ในนี้มันจะมีฟอรัมที่ชื่อว่าคู่มือผู้อัญเชิญอยู่ อันนี้ก็คือเป็นสถานที่ที่ผมให้คนในชุมชนเนี่ยใครก็ได้เนี่ยมาแชร์ไกด์ของตัวเองก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็มีแค่ ผมกับคุณเบอร์เกอร์ที่มาแชร์แหละนะ ถ้าใครสนใจก็เข้ามาดูได้นะฮะ นี่นะตำหนักผู้อัญเชิญคู่มือผู้อัญเชิญนะฟอรัม ในเนี้ยไอ้เรื่องการปลุกขั้น2เนี่ยผมก็เคยทำไกด์ไปแล้วเคยทำเป็นคลิปด้วยแล้วก็เคยทำมาเป็นภาพอย่างเงี้ย ผมจะทำบอกเลยนะว่า อย่างตระกูลอย่างเงี้ยใน dungeon ไซกิออนหลุมมิติไซกิออนถ้าจะปลุกแม่มดจะปลุกวากาบอล5ธาตุเนี่ยเราต้องใช้ตัวอะไรบ้างผมก็จะ list ทีมไปให้ อาจจะมีครบเลยแถมผมก็จะมีแชร์ rune อะไรไว้ด้วย Discord เนี่ยมันดีนะครับมันดูได้ทั้งในมือถือแล้วก็ใน PC เลย ใครมีมือถือมีอุปกรณ์อะไรก็เข้ามาใช้ดูกันได้ มีอันอื่นด้วยมีคันเด rune นี่คือคันเด rune ที่เคยทำมา rune อะไรก็แชร์หมดแล้วส่วนใหญ่ผมจะทำเป็นแบบมอน free to play เป็นตัวอย่างนะฮะ ใครมาดูก็ทำเลียนแบบได้คุณอยากปลุกตัวไหนคุณก็มาดูได้เลย นะ rune ครบ ก็ทำเสร็จสมบูรณ์ในหมวดของการปลุก monster แล้วล่ะแต่ว่าเกี่ยวกับบอสยังขาดไปตัวหนึ่ง แต่ก็คือเจ้าเซคิออนนั่นเองที่ผมยังทำไม่ครบ นี่ก็เป็นเอลลูเนียเอลลูเนียเนี่ยมันจะเยอะหน่อยเพราะว่า มันใช้หลายทีมหน่อยเพราะว่า เงื่อนไข มันใช้ซ้ำกันไม่ได้นะ หรือไงเนี่ยแหละ ครับก็ฝากไว้แค่นั้นนะใครเป็นชาว Summoners War แล้วก็อยากหาห้องสมุดอะไรดูก็มาอยู่ใน Discord ผมได้ครับ โอเคฝากไว้แค่นี้แหละบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย